ส้มทำโดนัทจิ๋วด้วยนะคะ ส้มทำโดนัทจิ๋วนะคะ ตอนนี้ก็จะทาเนยบนเครื่องโดนัทนะคะ ทาเนยทุกหลุมเลยค่ะ ทาให้ทั่ว จากนั้นก็หยอดขนมลงไปค่ะ ส้มจะทำไส้สังขยานะคะ โดยที่ส้มจะหยอดแป้งลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ สังขยาใบเตยนะคะ จากนั้นก็จะเติมเนื้อแป้งขนมลงไปให้เต็มพิมพ์ค่ะ ปิดเตาค่ะ แล้วก็จับเวลาที่ 7 นาที เดี๋ยวมาดูตอนขนมสุกนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็จะใช้ไม้นะคะ ตะเกียบของเรานะคะ ค่อยๆเคาะๆไปนะคะ ให้เขาหลุดออกมานะคะ ค่อยๆเคาะไปค่ะ ก็จะหลุดง่ายๆเลยนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ ไม่ต้องกลับขนมนะคะ ขนมสุกอยู่แล้วนะคะ สุกสองด้านอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสีจะไม่เท่ากันแค่นั้นค่ะ แต่สุกแน่นอนค่ะ เสร็จแล้วก็เอาขึ้นบนตะแกรงค่ะ พักให้เย็นก่อนแพ็คค่ะ สุกแล้วน่าอร่อยมาก ส้มจะมีไส้สังขยาแล้วก็ลูกเกดนะคะ ต่อไปนะคะ ส้มจะทำเป็นหน้าลูกเกดนะคะ โดยที่ทาเนยเรียบร้อยนะคะ ส้มก็จะใส่ลูกเกดลงไปบนพิมพ์เลยค่ะ 4-5 เม็ดค่ะ จากนั้นก็จะหยอดขนมค่ะ เอาแบบเต็มเลยนะคะ เต็มพิมพ์เลยนะ จากนั้นก็ปิดเตาค่ะ แล้วก็จับเวลา 7 นาที เดี๋ยวมาดูตอนขนมสุกค่ะ เคาะๆก่อนค่ะ จะได้ออกง่ายๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ โดนัทจิ๋วของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีหน้าลูกเกดค่ะ ส่วนเขียวๆที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะสอดไส้เป็นคัสตาร์ดใบเตยค่ะ น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ อยากชิมก็ทักมาได้เลยจ้า ขนมของส้มแพ็คเสร็จแล้วนะคะ เป็นโดนัทจิ๋วค่ะ แพ็คละ 10 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นเค้กกล้วยค่ะ แพ็คละ 10 บาทเหมือนกันค่ะ พร้อมส่งความอร่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ วันนี้